สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม เดี๋ยวเราจะมา ต่อสอน <laughs> สอนต่อนะครับ สอนต่อเสียงกลางนะครับผมของซับคู่นะครับ จะต่อแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต่อเป็นแบบอนุกรมนะครับผมก็คือเดี๋ยวจะมี นี่ครับเสียงกลาง2ดอกนะครับ แล้วก็เสียงแหลม1ดอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต่อยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับผม มา เดี๋ยวเราเริ่มต้นแล้วก็คือเดี๋ยวเรา เติมตะกั่วไว้ที่ขั้วก่อนนะครับ ของ ตัวดอกลำโพงนะครับ อันนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว เติมตะกั่วก่อนครับ ในการเชื่อมนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอา เนี่ยครับสายนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวขั้วบวกนะครับ บวกนะครับ บวกของอันนี้ บวกครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาลงไปรอก่อนเลยครับ แล้วก็อีกขาหนึ่งนะครับ มารอไว้นะ มารอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ฝั่งลบของตัวแรกนะครับ มันจะเป็นสายแบบนี้ครับ สายจำต่อหากันนะครับ อันนี้เราอย่าไปยึดสีของสายนะ อย่าไปยึดสีของสาย ออกมาครับ นี่นะขั้วลบนะครับ ของลำโพงตัวแรกนะครับ ก็มาเข้าขั้วบวก <coughs> ของลำโพงตัวที่2นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ขาที่ลอยไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เราจะไปเข้าบอร์ดนะครับ ก็มาเข้าที่ขั้วลบเลยครับ นี่นะฮะ มันก็จะเสมือนว่าลำโพงตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน แล้วก็ขั้วบวกขั้วลบเห็นไหมครับ บวกกับลบเลยนะครับ โอเค เอาลงมาได้เลย ส่วนเสียงแหลมนะครับ ต่อยังไง เสียงแหลมเดี๋ยวเราต่อขนาน กันเลยครับผม กับตัวเดียวหนึ่งนะ เสียงแหลมอย่าลืมใส่ตัว C ด้วยนะครับ นี่นะครับ เอาเข้าร่องไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาโผล่ขึ้นมาแล้วก็มาเชื่อมเลยนะครับ นี่นะฮะ ให้ติดนะครับ บวกกับบวกลบกับลบเลยนะครับ เอาลงมาเลย นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งฝั่ง ก็สิ่งที่ได้คือนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าบอร์ดนะครับ เป็นบวกลบปกติเลยครับผมเสียงกลางเนาะเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลม โอเคครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เดี๋ยวผมทำเหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆกับฝั่งนี้นะ แบ่งห้องกันอยู่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอไปทำก่อนนะครับ แล้วเจอคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย วันนี้มาสั้นๆนะครับ